สวัสดีค่ะนักเรียน มาพบกับหน่วยการเรียนรู้ที่ 5 อีกครั้งนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาต่อเลยนะคะกันในเรื่องของ การฟังและการวิเคราะห์เพลงค่ะ หลักการวิเคราะห์เพลงไทย การวิเคราะห์เพลงนะคะ หมายถึงการนำเอาบทเพลงมาจำแนกส่วนประกอบต่างๆ ในบทเพลงนั่นเองค่ะ บทเพลงจะประกอบด้วยอะไรบ้างมาดูกันเลยค่ะ 1 นะคะ บทเพลงนี้จะประกอบด้วยคือ 1. บทเพลง เนื้อร้อง ทำนอง แล้วก็เสียงประสานค่ะ เรามาดูวิธีการวิเคราะห์เพลงไทยกันดีกว่านะคะ 1 ค่ะ ทำนอง เพลงที่ไพเราะนะคะ ควรมีทำนองที่เหมาะสมกับเนื้อร้อง เพลงที่มีเนื้อหาเกี่ยวกับรักที่สมหวัง ทำนองควรสนุกสนาน รื่นเริง ไม่ช้าและไม่เร็วจนเกินไปค่ะ 2 นะคะ เนื้อเพลง การวิเคราะห์เนื้อหาของเพลงจะต้องวิเคราะห์ความหมายของเพลงว่าเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไร หรือเนื้อร้องนี้ต้องการสอดแทรกข้อคิดอะไรบ้าง ต่อไปค่ะ การประสานเสียง บทเพลงที่ดีนะคะ ควรมีการประสานเสียงได้เหมาะสมกับอารมณ์ของเพลง ซึ่งส่งผลให้บทเพลงมีความไพเราะมากยิ่งขึ้นค่ะ ต่อไปค่ะ 4. ความสามารถของนักร้องและนักดนตรี ความสามารถของนักร้องและนักดนตรีนะคะ จะส่งผลให้บทเพลงมีความไพเราะ เช่น นักร้องควรมีคุณภาพเสียงที่ดี และร้องได้สอดคล้องกับเสียงดนตรีค่ะ สรุปนะคะ การฟังเพลงให้เกิดความไพเราะนั้น ต้องรู้องค์ประกอบของเพลง เพื่อที่จะสามารถวิเคราะห์ความไพเราะของบทเพลงนั้นๆได้อย่างถูกต้อง และเกิดความสุนทรีในการฟังเพลงค่ะ เป็นยังไงคะ การวิเคราะห์เพลงไม่ยากเลยนะคะ อย่าลืมทบทวนกันนะคะ สำหรับวันนี้จบบทเรียนแล้ว แล้วคราวหน้าพบกันใหม่ สวัสดีจ้า